ตอนที่หนึ่งร้อยเอ็ด ไม่คู่ควร ป้าใหญ่ไม่กลับมาจนกระทั่งบ่ายสาม พอเดินเข้าประตูมาก็มองสำรวจก่อนว่ามีใครอยู่หรือไม่ ป้าใหญ่กำลังทำอะไร ซู่เหยียนมองอีกฝ่ายอย่างไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดี เมื่อเห็นว่าถูกซู่เหยียนจับได้ ป้าใหญ่ก็ยิ้มซื่อๆและพูดว่า ไม่มีอะไร ฉันส่งเด็กๆแล้ว เลยแวะไปตลาดเพื่อซื้ออาหารค่ะ ซู่เหยียนเหลือบมองไปที่มือของเธอ มือนั้นว่างเปล่า และอาหารอยู่ที่ไหน เห็นว่าของไม่ค่อยสดเลยไม่ซื้อ ป้าใหญ่อธิบายอย่างรวดเร็ว ข้ออ้างที่แย่กว่านี้มีอีกไหม ป้าใหญ่เป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัว ฉันขอบอกตามตรง ความจริงฉันกำลังจะคบหากับฟางเจ๋ออวี่อยู่ อย่าแปลกใจถ้าต่อไปเขาจะมาหาบ่อยๆ ซู่เหยียนฉีดวัคซีนให้ภูมิคุ้มกันแก่ป้าใหญ่ไว้ก่อน ป้าใหญ่แสดงสีหน้าว่าเดาไว้อยู่แล้ว เพราะกังวลว่าจะขัดจังหวะพวกเขาพูดคุยกันจึงได้จงใจกลับมาช้า ดีแล้วที่คุณสามารถพบคนที่ดีกับคุณและลูก ตอนที่สามีของฉันจากไป ฉันเพิ่งอายุยี่สิบเจ็ด ฉันมีลูกสาวเพียงคนเดียว ถ้าไม่ใช่เพราะพี่น้องของสามีช่วยเหลือ ฉันคงไม่สามารถอยู่ต่อไปได้ ป้าใหญ่เองก็เลี้ยงดูลูกมาคนเดียว เธอจึงรู้สึกเห็นใจ ตอนนั้นพ่อของลูกไม่อยู่แล้ว เธอเองก็คิดเรื่องนี้ เพียงแต่ไม่เจอคนที่ถูกใจ ซู่เหยียนเข้าใจ อีกฝ่ายแตกต่างจากเธอ สามีของป้าใหญ่ป่วยตาย ตอนมีชีวิตอยู่เขาดีกับป้าใหญ่และลูกมาก งานที่สกปรกและต้องใช้แรงงาน เขาจะแย่งไปทำทั้งหมด ทั้งขึ้นภูเขา ตัดฟืน เก็บผลไม้ป่า ป้าใหญ่ไม่เคยทำเลย เมื่อมีผู้ชายแสนดีอย่างนี้มาเป็นมาตรฐาน เมื่อคิดจะแต่งงานใหม่ ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว ปีนี้ป้าใหญ่เพิ่งอายุแค่สามสิบแปดเอง ความจริงก็อายุไม่มาก ไม่คิดจะหาใครสักคนหรอคะ ในอนาคต สาวโสดอายุสามสิบที่ยังไม่ได้แต่งงานมีถมเถไป อย่างซู่เหยียนเองก็ใช่ สามสิบแล้วก็ยังไม่ได้แต่งงาน อย่างไรก็ตาม เธอไม่เคยรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในเรื่องนี้ โสดแล้วไง โสดก็สามารถใช้ชีวิตอย่างสุขสบายได้ แต่งงานแล้วต้องใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด แถมยังต้องคอยปรนนิบัติคนอื่น เธอไม่ได้ป่วยสักหน่อย ถึงอยากใช้ชีวิตแบบนั้น ฉันเหรอ ลูกของฉันยังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่เลย ป้าใหญ่โบกมือ ตอนนี้ลูกสาวป้าเรียนอยู่ พอเรียนจบแล้วก็ทำงาน จากนั้นก็ต้องแต่งงานมีครอบครัวมีลูก มีเส้นทางชีวิตของตัวเอง ฉันแค่รู้สึกว่า ป้าน่าจะใช้ชีวิตเพื่อตัวเองบ้าง อย่าเอาชีวิตของตัวเองทั้งหมดทำเพื่อลูกสาวเลย คำว่าแม่นั้นแสนจะมหัศจรรย์ แต่ซู่เหยียนคิดว่าคำว่ามหัศจรรย์ยังน้อยเกินไป ป้าใหญ่ไม่พูดอะไรสักคำ ผ่านไปนาน เธอจึงยิ้มแล้วกล่าวว่า รอลูกเรียนจบค่อยว่ากันค่ะ ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง ซู่เหยียนไม่ได้หว่านล้อมอีก ป้ากลับไปที่หนานฟู่ก่อนนะ ฉันจะเก็บกวาดที่นี่ก่อนแล้วค่อยกลับ เจ้าของเดิมทิ้งเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดในบ้านไว้ให้ซูเหยียน รวมทั้งเตียงไม้โบราณ ซูเหยียนรู้สึกไม่ชินที่จะนอนเตียงแบบนี้ เธอจึงรื้อออกและเอาไปเก็บไว้ในห้องเก็บของ เมื่อวานตอนบ่ายเธอโทรไปที่โรงงานเฟอร์นิเจอร์ให้พวกเขาส่งเตียงสามเตียงที่เหมือนกับที่บ้านใหม่มาให้ เดิมทีคิดจะเปลี่ยนเตียงนอนในห้องป้าใหญ่ด้วย สุดท้ายป้าใหญ่บอกว่าชอบเตียงแบบโบราณมากกว่า ในฤดูร้อนปูแค่เสื่อผืนหนึ่งกับผ้าปูเตียงอีกผืนก็พอแล้ว ของพวกนี้ล้วนซื้อมาใหม่ ป้าใหญ่ซักตอนเช้า ในฤดูร้อนแค่ตอนเที่ยงก็แห้งแล้ว ซูเหยียนเอาเสื่อและผ้าปูที่นอนมาปูเสร็จเรียบร้อย ด้านหนึ่งเก็บกวาดทำความสะอาด อีกด้านหนึ่งก็คิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของฟางเจ๋อหวี หลังจากฟางเจ๋อหวีกลับบ้านแล้ว หญิงชราก็ตะโกนเรียกเขาอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆ เป็นอะไรไป เธอไปช่วยแม่สาวข้างบ้านปลูกอะไรเหรอ หญิงชรามองสำรวจเขาขึ้นๆลงๆ หรือถูกปฏิเสธมาเสียแล้ว โธ่เอ๋ย อย่าเสียกำลังใจล่ะ ก่อนหน้านี้เธอเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่ตรอมใจตาย เพราะคิดมากหลังจากถูกผู้หญิงปฏิเสธมา ปลูกต้นหอม ยังมีมะเขือเทศ เธอมีบ้านอยู่ในหนานฟู่ ปกติก็ไม่ค่อยมาที่นี่หรอกครับ ฟางเจอวีอดไม่ได้ที่จะรู้สึกมีความสุขเมื่อเห็นการแสดงออกของหญิงชรา เธอตกลงจะคบกับผมแล้ว ย่า เธอตกลงเป็นแฟนของผมแล้ว หญิงชราจ้องมองเขาและตบหน้าอกตัวเอง เธอกลัวแทบตายอยู่แล้ว ถ้าอีกฝ่ายไม่ตกลง เธอก็เกรงว่าเสี่ยวหวีจะคิดไม่ตก แต่พอได้ยินว่าแม่สาวคนนั้นตกลงแล้ว หญิงชราก็รู้สึกตะขิดตะขวงใจพลิกพล นี่ถือเป็นเรื่องที่ดี เธอบอกว่าแม่สาวคนนั้นมีบ้านอยู่ในตัวเมืองหนานเฉิง ดังนั้นก็คงมีเงินมากสินะ ชาวบ้านคนอื่นคงไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่หญิงชรารู้เรื่องทั้งหมดดี หลายปีมานี้ที่ฟางเจ๋อหวีกลับมาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ เขาออกไปทำงานข้างนอกตลอด ชวนพวกสหายที่ร่วมรบมาเปิดบริษัทด้วยกัน สรุปก็คือหาเงินได้จำนวนมากทีเดียว ฟางเจ๋อหวีสบตาหญิงชรารู้ว่าเธอกำลังคิดอะไร เขาจึงยิ้มแล้วกล่าวว่า เธอน่ะรวยกว่าผมอีกครับ รวยกว่าเธองั้นเหรอ หญิงชรารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ใช่ครับ เธอร่วมทุนกับเพื่อนเปิดบริษัทเสื้อผ้า ธุรกิจไปได้ดีมาก ส่วนจำนวนที่แน่ชัดเท่าไหร่นั้นฟางเจ๋อหวีไม่ได้บอก แต่หญิงชราพอดูออกว่าน่าจะมีเงินมากจริงๆ พออีกฝ่ายไม่มีเงิน หญิงชราก็กังวลว่าเธอจะเห็นแก่เงิน แต่เมื่อได้ยินว่าอีกฝ่ายมีเงินมากกว่าฟางเจ๋อหวีเสียอีก หญิงชราก็ยังกังวลว่าเธอจะจริงจังกับฟางเจ๋อหวีหรือเปล่า ปีนี้เสี่ยวหวีอายุสามสิบกว่าแล้ว ปล่อยเวลาไปนานกว่านี้ไม่ดีแน่ ถ้าแต่งงานได้ก็รีบแต่งๆเร็วๆเถอะ หญิงชรารู้สึกว่าคนหนุ่มสาวสมัยนี้ทำตัวมีอิสระในเรื่องของความรักไม่เหมือนกับสมัยของตน พวกเขาคบหา รักใคร่กันไปมา แต่ก็ยังไม่ได้เรื่องได้ราว หย่าร้างกันก็มาก แล้วยังเรื่องตามหารักแท้อะไรนั่นอีก เธอไม่เข้าใจเลย ถึงยังไงเธอก็คิดว่าการสามารถใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขนั้นเป็นเรื่องที่ดีที่สุด ไม่ต้องรีบหรอกครับ แต่เดิมเขาคิดว่าต้องใช้เวลานานในการตามจีบกว่าซู่เหยียนจะตอบตกลง เขายังคิดถึงว่าถ้าเด็กๆไม่เห็นด้วย ซู่เหยียนก็คงไม่ตกลงแน่ เขาคงต้องเตรียมการรบแบบระยะยาว ถึงขนาดคิดว่าอาจต้องรอให้เด็กๆเข้าเรียนมหาวิทยาลัยกันแล้ว ซู่เหยียนถึงจะยอมตกลง ไม่คาดฝันเลยจริงๆ ว่าซู่เหยียนจะยอมคบกันเร็วขนาดนี้ เป็นแบบนี้ก็ดีมากแล้ว เขาจะรีบร้อนไม่ได้ เขายังไม่ได้รีบร้อน ก็ไม่มีประโยชน์ที่หญิงชราจะร้อนใจ ไม่ว่ายังไงตอนนี้ทั้งสองคนก็ตกลงคบหาดูใจกันแล้ว ดังนั้นทัศนคติของผู้หญิงชราที่มีต่อซู่เหยียนจึงเปลี่ยนไป เธอไม่ขออะไรมาก เพียงแค่หวังว่าอีกฝ่ายจะดีกับเสี่ยวหวีเท่านั้น ซู่เหยียนล็อกประตูและกำลังจะกลับบ้าน พอออกประตูมาก็เจอเข้ากับหญิงชรา คืนนี้ไม่อยู่ค้างที่นี่หรอ หญิงชราถามพร้อมรอยยิ้ม ซู่เหยียนตกตะลึงไปชั่วขณะ ไม่คิดว่าหญิงชราจะคุยกับตัวเอง ใช่ค่ะ หลายอย่างที่นี่ยังไม่เรียบร้อยเลย รอพวกเด็กๆปิดเทอมฤดูร้อน ค่อยมาพักที่นี่สักระยะ บ้านที่มีลานแบบนี้อากาศเย็นกว่าบ้านที่เป็นตึกเยอะเลยค่ะ ซู่เหยียนตอบแล้วส่งยิ้มกลับไป ก็นั่นล่ะ คนหนุ่มสาวสมัยนี้ต่างก็ชอบบ้านตึก แต่ฉันว่าบ้านแบบนี้ดีที่สุด ด้านหน้าและด้านหลังเป็นสวน กว้างขวางมาก หญิงชรามองสำรวจซู่เหยียนอย่างละเอียด เธอผอมลงกว่าที่เจอกันครั้งก่อนมาก ผิวพรรณก็ขาวขึ้นไม่น้อย พอสวมชุดกระโปรงติดกันสีชมพูอ่อน รวบผมเป็นหางม้า สวมรองเท้าลำลองส้นสูงนิดหน่อย ถ้าไม่รู้ว่าเธอมีลูกมาแล้ว ก็ต้องนึกว่าเธอเป็นเด็กสาวที่ยังไม่ได้แต่งงานแน่นอน รูปร่างหน้าตาดีไม่มีที่ติ ถ้าพูดถึงเรื่องรูปลักษณ์ ฟางเจ๋อหวีนั้นมีแผลเป็น มีหรือจะคู่ควรกับคนอื่นเขา ส่วนอายุ ได้ยินเสี่ยวหวีบอกว่าเธอเพิ่งจะยี่สิบหก ฟางเจ๋อหวีสามสิบหก ห่างกันตั้งสิบปี ว่ากันตามความจริงแล้วเป็นฝ่ายหญิงที่เสียเปรียบ เรื่องเงินนั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึง มีบ้านที่หนานฟู่ ส่วนบ้านหลังนี้ราคาตั้งสามแสนสามหมื่นหยวน เธอบอกว่าจะซื้อก็ซื้อทันที แม้แต่ตายังไม่ทันกระพริบเลย ได้ยินมาว่าบริษัททำกำไรงามด้วย พอคิดอย่างนี้แล้วนอกจากเรื่องที่มีลูกสองคน ในด้านอื่นๆล้วนเป็นเสี่ยวหวีที่ไม่คู่ควรกับเธอ ซู่เหยียนเห็นหญิงชราจ้องมองเธอโดยไม่พูด อ้อ ไม่มีอะไร เราจะเป็นเพื่อนบ้านกันในอนาคต มีเวลาว่างก็มาเที่ยวบ้านฉันบ้างนะ สายตาของหญิงชราที่มองซู่เหยียนนั้นเปลี่ยนไปด้วยความเมตตา ได้ค่ะ มีเวลาว่างต้องแวะไปเที่ยวแน่นอน ซู่เหยียนพูดคุยกับหญิงชราพักหนึ่งก่อนจะลากลับไป ซู่เหยียนไม่รู้ว่าหญิงชราคิดอะไรอยู่ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือฟางเจ๋อหวีคิดยังไง อย่าว่าแต่หญิงชราไม่ใช่ญาติแท้ๆเลย ต่อให้เป็นญาติแท้ๆ ถ้าเกิดไม่ได้ใกล้ชิดกัน ซู่เหยียนก็คงไม่ฝืนใจตัวเองไปอะไรประจบประแจงแน่ เด็กทั้งสองอยู่ที่บ้านแล้ว พอพวกเขาเห็นซู่เหยียนก็รีบวิ่งเข้ามา ถามว่าดอกไม้และต้นหอมที่ปลูกตอนเที่ยงรอดแล้วใช่ไหม เทียนเป่ายังจะไปรดน้ำอีก แต่ซู่เหยียนห้ามเอาไว้ ฟ้าจะมืดแล้วค่อยไปพรุ่งนี้ ซู่เหยียนเข้าไปอาบน้ำในห้อง เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจึงออกมา การสอบปลายภาคใกล้จะมาถึงแล้ว จริงๆเตรียมตัวเป็นยังไงบ้าง จริงๆขยันอ่านหนังสือมาก ระยะเวลาแค่เทอมเดียว เธอตามเพื่อนร่วมชั้นทันแล้ว ตอนนี้มีอยู่สามวิชาหลักที่ผลการเรียนไม่เลวเลย โดยเฉพาะวิชาภาษาจีน ซึ่งส่วนใหญ่จะสอบได้คะแนนเต็ม วิชาภาษาจีนและคณิตศาสตร์ไม่จำเป็นต้องมีการติวเพิ่ม มีวิชาภาษาอังกฤษเพียงวิชาเดียวที่ต้องไปเรียนเพิ่มเติม นอกจากนี้ยังเรียนเต้นรำและเปียโน คุณครูในคลาสสอนพิเศษบอกว่าจริงๆมีพรสวรรค์ด้านเปียโนมาก จึงแนะนำให้เลิกเรียนคลาสเต้นรำไปก่อน แล้วหันมาเน้นหนักด้านการเรียนเปียโนแทน แต่จริงๆเองชอบเรียนเต้นมากกว่า ซู่เหยียนจึงไม่ได้บังคับให้เลิกเรียนเต้น และไปเรียนเปียโนเพียงอย่างเดียว เคยมีคนบอกว่าความสนใจคือครูที่ดีที่สุดนี่เป็นเรื่องจริง งานอดิเรกคือสิ่งที่ตนสนใจ ไม่ใช่เพราะชื่นชอบถึงได้ไปเรียนหรอกหรือ ดังนั้นจริงๆอยากเรียนอะไรก็แล้วแต่เธอ ขอแค่มุ่งมั่นตั้งใจแค่นี้ซื่อเหยียนก็ปลื้มใจมากแล้ว ก่อนหน้านี้หนูลองทำแบบทดสอบดูแล้ว น่าจะไม่มีปัญหาอะไร แต่หนูจะพยายามทำแบบฝึกหัดทบทวนค่ะ จริงๆโชว์แบบทดสอบที่เคยทำก่อนหน้านี้ให้ซื่อเหยียนดู ภาษาจีน เก้าสิบแปด คะแนน ภาษาอังกฤษ เก้าสิบเก้า คณิตศาสตร์ เก้าสิบห้า คะแนน ดีจ้ะ รอให้หนูสอบเสร็จ ปิดเทอมฤดูร้อนแล้วเราจะไปเที่ยวกัน ด้านการเรียนของจริงๆ ซู่เหยียนไม่ต้องกังวลเลยจริงๆ ดีจังเลย แม่คะ เราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน เทียนเป่าถามด้วยความดีใจ ไปเที่ยวทะเล พวกลูกยังไม่เคยไปเลยนี่ ทางตะวันตกก็น่าไปเที่ยวเช่นกัน แต่เวลานี้หลายๆแห่งยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างมากนัก ถนนหนทางอาจยังไปไม่ถึง สู้ไปชายทะเลใกล้ๆ แล้วอยู่ค้างแรมสักพักจะดีกว่า แน่นอนว่าถ้าฟางเจ๋อหวีมีแผนการที่ดีกว่านี้ เธอก็จะลองฟังเขาดู พอคิดว่าจะได้ไปท่องเที่ยวก็ต้องดีใจเป็นธรรมดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไม่เคยเห็นทะเลด้วยแล้ว เด็กทั้งสองจึงเข้านอนอย่างมีความสุขในคืนนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ซู่เหยียนที่ยังหลับอยู่ถูกเทียนเป่าปลุกขึ้นมา เช้าขนาดนี้ทำไมไม่นอน ซู่เหยียนเหลือบมองเวลายังไม่ตีห้าเลย แม่รีบตื่นเถอะ พวกเราต้องไปรดน้ำ พวกเราต้องไปรดน้ำให้ดอกไม้กัน เทียนเป่าเห็นแม่ล้มตัวลงนอนอีก จึงรีบดึงตัวเธอไว้ ซู่เหยียนคร่ำครวญ เธอหาเรื่องใส่ตัวเองแท้ๆ ไม่จำเป็นต้องเช้าขนาดนี้หรอก ซู่เหยียนทำการเจรจากับเทียนเป่า แม่บอกเองว่านกที่ตื่นเช้าจึงจะหาหนอนได้ ดังนั้นเราจึงต้องตื่นแต่เช้า ถ้าไปสายดอกไม้กับต้นหอมต้องหิวน้ำตายแน่ เร็วเข้า รีบไปเถอะ ซู่เหยียนไม่เชื่อว่าเขาจะเชื่อเรื่องไร้สาระพวกนี้ เห็นเห็นอยู่ว่าอยากไปดูว่าดอกไม้โตขนาดไหนแล้ว แม่เร็วเข้า พวกเราต้องรีบไป เดี๋ยวสายหรอก เทียนเป่ากินอาหารเช้าเสร็จแล้ว แต่ซู่เหยียนค่อยๆกินอย่างช้าๆ เขาจึงร้อนใจ รู้แล้ว ไปกันเถอะ ดื่มนมเสร็จแล้ว เธอก็พาเด็กๆไปรดน้ำต้นไม้ เมื่อไปถึงที่นั่นก็พบว่าฟางเจ๋อหวีตื่นและกำลังซ้อมมวยอยู่ อาฟางกำลังทำอะไร เจ้าตัวแสบแสนฉลาด ทั้งๆที่เห็นว่าฟางเจ๋อหวีกำลังซ้อมมวยอยู่ ก็ยังจงใจถาม เพราะอยากจะเล่นด้วย กำลังออกกำลังกายอยู่ อยากเรียนด้วยไหม ดวงตาของเทียนเป่าแวววาวขึ้นมาทันที อยากครับ เรียนอย่างนี้เหนื่อยนะ ต้องมุ่งมั่นด้วย ฟางเจ๋อหวีคิดว่าเทียนเป่าอาจจะไม่มุ่งมั่นพอ ได้สิ เทียนเป่าพยักหน้ารับอย่างแรง ซู่เหยียนเหลือบมองเขาแล้วยิ้ม อย่าฟังเขาพูดเหลวไหลเลย แค่วันเดียวเขาก็ร้องไห้กลับบ้านแล้ว แม่อย่าดูถูกกันสิ ผมเก่งมากนะ เทียนเป่าพูดอย่างไม่ยอมแพ้ เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ น่าเสียดายที่แม่ไม่เชื่อ ซู่เหยียนจงใจพูด แน่นอนเทียนเป่าเก่งมาก พรุ่งนี้ผมจะเรียนต่อยมวยกับอาฟาง แม่จะจำคำพูดนี้ไว้ ถ้าทำไม่ได้เป็นลูกสุนัขเลยนะ